ต่อจากตอนที่แล้วเช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากฉูซินเหยียนตื่นนอน ยังไม่รู้ว่าพี่ชายกลับมาแล้ว เธอเห็นประตูห้องข้างๆปิดอยู่ และยังมีไฟเปิดอยู่ สงสัยว่ามีคนเข้ามาอยู่ข้างในแล้ว ตอนนั้นถังเซี่ยวเซี่ยวก็เปิดประตูออกมาเช่นกัน เห็นประตูห้องของฉูหยวนเปิดกว้างอยู่ ก็รู้ว่าเขายังไม่กลับมา ซินเหยียนเจ้ามายืนทำอะไรตรงนี้ ชูเซี่ยวเซี่ยวเจ้าดูสิในห้องนี้เหมือนมีคนอยู่ เมื่อคืนตอนฉันนอนหลับ ประตูห้องนี้ยังเปิดอยู่เลยนะ ไอ้นี่มันมีอะไรน่าตกใจนักหนา ไม่แน่อาจจะเป็นคนรับใช้ปิดไว้ก็ได้ รีบไปล้างหน้าล้างตาเถอะ จะไปโรงเรียนสายแล้วนะ ในขณะนั้นเอง ประตูห้องก็เปิดออกทันใด ร่างของเย่รั่วเวยก็ปรากฏแก่สายตา ว้าวพี่สาวสวยจังเลย ชูซินเหยียนตกใจในใจ เย่รั่วเวยในชุดกระโปรงยาวสีขาวสไตล์โบราณ บวกกับร่างเยือกแข็ง ให้ความรู้สึกเหมือนนางฟ้าจุติลงมา แม้แต่ถังเซี่ยวเซี่ยวผู้หลงตัวเองก็ยังมองตะลึง พวกเธอคือเย่รั่วเวยถามอย่างสงสัย พี่สาวสวัสดีค่ะ หนูชื่อชูซินเหยียนค่ะ ส่วนนี่คือถังเซี่ยวเซี่ยว เออแล้วพี่สาวชื่ออะไรคะทำไมถึงมาอยู่ในบ้านของพวกเราล่ะคะ บ้านของพวกเธอเออฉันชื่อเย่รั่วเวย ชูหยวนให้ฉันหาห้องพักตามสบาย แล้วเขาก็หายตัวไป ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไร พี่ชายพี่ชายของฉันกลับมาแล้วเหรอคะ เขาอยู่ที่ไหนคะ ชูซินเหยียนพูดจบก็มุดเข้าไปในห้องของเย่รั่วเวย อยากจะดูว่าชูหยวนอยู่หรือเปล่า เธอคือน้องสาวของชูหยวนสินะ ทำไมเขาไม่เคยบอกฉันเลยนะ เธอหน้าตาน่ารักจัง เหมือนพี่ชายของเธอเลยสวยหล่อทั้งคู่ จริงเหรอคะฮ่าฮ่าพี่เย่ก็สวยสองงามหักค่ะ ทั้งเซี่ยวเซี่ยวรีบดึงชูซินเหยียนไปข้างหนึ่ง ซินเหยียนทำไมเจ้าถูกนางซื้อใจได้เร็วนักล่ะ ตอนนี้ยังไม่รู้ตัวตนของนางเลยนะ เจ้าไม่เคยได้ยินหรือไร ยิ่งผู้หญิงสวยเท่าไหร่ก็ยิ่งหลอกลวงเก่งเท่านั้น อยู่ห่างๆนางไว้หน่อยดีกว่า อย่างน้อยก็ต้องรู้ตัวตนของนางให้แน่ชัดก่อน บทสนทนาของทั้งสองคนจะรอดพ้นหู เย่รั่วเวยระดับเซียนเทียนได้อย่างไร นางยิ้มแล้วพูดว่าฉันไม่ใช่คนไม่ดีพวกเธอวางใจได้ ขณะนั้นเฟยเสวียก็เดินออกมาจากห้องหนึ่งที่ชั้นล่าง พลันรู้สึกเหมือนถูกใครบางคนจับตามอง มีผู้เยี่ยมยุทธ เย่รั่วเวยก็สัมผัสได้ถึงพลังปราณเซียนเทียนจากร่างของเฟยเสวียเช่นกัน จึงปลดปล่อยออกมาโดยไม่รู้ตัว นางเคยเห็นเฟยเสวียที่ตระกูลอวีเหวินในเยียนจิง และนับถือในความแข็งแกร่งของเฟยเสวียอย่างมาก เฟยเสวียหันไปมองยังชั้นสอง ก็เห็น เย่รั่วเวยในชุดขาวกำลังจ้องมองตนเองอยู่ ระดับเซียนเทียนเฟยเสวียสัมผัสได้ถึง พลังปราณเซียนเทียนที่แผ่ออกมาอย่างเบาบางจากร่างของเย่รั่วเวย จึงชักกระบี่อ่อนคู่ใจออกมาเตรียมพร้อมรับมือ เจ้าเป็นใคร เหตุใดจึงมาอยู่ที่นี่ เย่รั่วเวยรีบกล่าวพี่สาวท่านอย่าเข้าใจผิด ฉันเป็นสหายของชูหยวน ฉันไม่คิดว่าบ้านของชูหยวนจะมีคนอาศัยอยู่มากขนาดนี้ สหายของชูหยวนหรือ ข้าไม่เคยเห็นหน้าเจ้าเจ้าไม่ใช่มือสังหารหรอกหรือ เฮ้เฮ้เฟยเสวียเจ้าทำอะไรอยู่ รีบมากินข้าวเช้าได้แล้ว เสียงของชูหยวนดังขึ้น ทุกคนจึงค่อยคลายความตึงเครียดลง เมื่อครู่รู้สึกเหมือน เฟยเสวียกำลังจะพุ่งเข้าไปสู้กับเย่รั่วเวยสักตั้ง ชูซินเหยียนโผล่เข้ากอดพี่ชายออดอ้อนว่าพี่คะ ในที่สุดพี่ก็กลับมา ไปตั้งหลายวันก็ไม่บอกหนูสักคำ ชูหยวนยิ้มแล้วลูบหัวนางเอาละละพี่กลับมาแล้วนี่ไง ต่อไปจะไปไหนจะบอกเจ้าก่อนตกลงไหม เขาหันไปมองเย่รั่วเวย แล้วแนะนำว่านี่คือน้องสาวของข้า ซินเหยียนและนี่เฟยเสวียคนคุ้มกันของข้าเย่รั่วเวยยิ้มพยักหน้าพวกเราทำความรู้จักกันแล้วค่ะแต่ว่าเฟยเสวียเป็นคนคุ้มกันของท่านหรือท่านยังต้องการคนคุ้มกันอีกหรือคะชูหยวนยิ้มยิ้มไม่ได้อธิบายอะไรมากหลังอาหารชูหยวนดึงน้องสาวมาข้างๆซินเหยียนพี่ต้องออกไปข้างนอกอีกสองสามวันเจ้าอย่าไปวิ่งเล่นซนที่ไหนนะรอพี่กลับมาจะซื้อของขวัญมาให้ชูซินเหยียนทำปากยื่นเพิ่งกลับมาก็จะไปอีกแล้วสัปดาห์หน้าโรงเรียนของพวกเรามีกิจกรรมผู้ปกครองก็เข้าร่วมได้ด้วยพี่จะมาไหมคะชูหยวนรู้สึกเจ็บแปลบในใจกล่าวอย่างหนักแน่นแน่นอนสิพี่จะไปใครกล้าพูดอีกว่าเจ้าไม่มีครอบครัวพี่จะซัดมันเขาคำนวณในใจว่าท่านอาจารย์จะผ่านด่านเคราะห์ในอีกไม่กี่วันนี้น่าจะทันเวลาหลังจากส่งน้องสาวไปโรงเรียนชูหยวนถามเฟยเสวียดาผักเป็นอย่างไรบ้างเฟยเสวียยิ้มกล่าวเขาฟื้นแล้วค่ะยังทะลวงถึงระดับเซียนเทียนแล้วด้วยดูท่าทางภูมิใจมากชูหยวนพยักหน้าเจ้าคอยคุ้มครองคนของตงฟางแคปิตอลต่อไปข้าจะไม่อยู่สองสามวันความปลอดภัยของพวกเขามอบให้เจ้ากับดาผักดูแลจำไว้ว่าสองสามวันนี้อย่าเข้าใกล้ชายทะเลแม้เฟยเสวียจะสงสัยแต่ก็ยังพยักหน้ารับคำในวิลล่าเหลือเพียงชูหยวนและเย่รั่วเวยบรรยากาศค่อนข้างอึดอัดเล็กน้อยเย่รั่วเวยทำลายความเงียบชูหยวนท่านมีครอบครัวคนอื่นอีกไหมคะสีหน้าของชูหยวนหมองลงพวกเขารอข้าอยู่ที่ใดที่หนึ่งข้าจะไปตามหาพวกเขาเย่รั่วเวยรีบขอโทษขออภัยค่ะข้าไม่ควรถามชูหยวนยิ้มยิ้มไม่เป็นไรครอบครัวของพวกเราจะได้กลับมาอยู่พร้อมหน้ากันไม่ช้าก็เร็วเจ้าพักอยู่ที่นี่สักสองสามวันเถอะมีอะไรก็ไปหาพ่อบ้านถ้าเบื่อก็ไปเดินเล่นที่ตรงฟางแคปิตอลได้เย่รั่วเวยคว้าแขนเขาไว้ทันทีชูหยวนท่านจะไม่พาข้าไปด้วยหรือคะข้าอยากไปกับท่านแม้จะอันตรายข้าก็ไม่กลัวชูหยวนส่ายหน้านี่ไม่ใช่เรื่องที่เจ้าจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวได้รอจนกว่าเจ้าจะตามฝีเท้าข้าทันข้าจะพาเจ้าไปพูดจบร่างของเขาก็กลายเป็นแสงกระบี่หายลับไปในท้องฟ้าเย่รั่วเวยมองไปยังทิศทางที่เขาหายไปพลางพึมพำชูหยวนท่านต้องกลับมาอย่างปลอดภัยนะในขณะเดียวกันบนเกาะห่างไกลแห่งหนึ่งในประเทศซากุระชายชราในชุดคลุมสีเทาผู้หนึ่งยืนถือดาบอยู่ทันใดนั้นก็ฟันดาบลงไปภูเขาหินขนาดใหญ่ที่อยู่ไกลออกไปพลันถูกผ่าออกเป็นสองซี่เรือรบลำหนึ่งบังเอิญแล่นผ่านเกือบจะถูกคลื่นยักย้ายซัดจนพลิกคว่ำคนบนเรือถามโทฮอนคุงด้วยความหวาดกลัวเมื่อครู่เกิดอะไรขึ้นขอรับโทฮอนคุงยิ้มกล่าวดาบของท่านอาจารย์คมกล้ายิ่งขึ้นพวกเจ้ากลับไปกราบทูลเจ้าแคว้นว่าคนของตระกูลโนยไม่ใช่ใครก็มาหยามได้คนผู้นั้นที่ชื่อชูหยวนพวกเราจะจัดการเองเรือรบรีบแล่นกลับส่วนโทฮอนคุงก็เดินเหยียบน้ำไปขึ้นไปบนเกาะนั้นเขาคุกเข่าลงหน้ากระท่อมมุงจากกล่าวอย่างนอบน้อมท่านอาจารย์โทฮอนมาเยี่ยมท่านแล้วขอรับทันใดนั้นเขาก็รู้สึกเย็นวาบที่ด้านหลังจึงรีบหลบอย่างรวดเร็วผู้ที่จู่โจมเขาก็คือเอาอิโซระนั่นเองเอาอิโซระพยักหน้าอย่างพอใจไม่เลวโทฮอนเจ้าไม่ได้ทำให้ข้าผิดหวังโทฮอนคุงกล่าวเสียงหนักแน่นท่านอาจารย์คนของตระกูลเอาอิเจ็ดคนตายที่หัวเสียสิตั้งใจจะไปล้างแค้นด้วยตนเองในดวงตาของเอาอิโซระฉายแววอำมหิตประวัติศาสตร์ยุทธภพของหัวเสียนั้นยาวนานเมื่อสองร้อยกว่าปีก่อนข้าเคยท้าประลองกับปรมาจารย์ของหัวเสียกว่าร้อยคนล้วนไม่เคยพ่ายแพ้จนกระทั่งคนผู้นั้นปรากฏตัวเพียงกระบี่เดียวก็เอาชนะข้าได้หลายปีมานี้ข้าฝึกฝนมาตลอดเพื่อความแค้นจากกระบี่นั้นในแววตาของเอาอิโซระฉายแววรำลึกความหลังเขากล่าวช้าๆผ่านไปสองร้อยกว่าปีแล้วแสงแห่งกระบี่นั้นข้ายังคงจดจำได้ไม่ลืมเลือนในใจยังคงครุกรุ่นแต่บัดนี้ถึงเวลาที่จะล้างอายแล้วเขาหันไปทางโทฮอนน้ำเสียงเคร่งขรึม โทฮอน เมื่อครั้งนั้นที่หัวเซี่ยข้าไม่ได้เปรียบเลย ครั้งนี้เจ้าจงเป็นตัวแทนตระกูลเอาอีไปหัวเซี่ย ต้องรบชนะทุกครั้ง ประกาศศักดิ์ศรีของตระกูลเอาอีของพวกเรา โทฮอนพยักหน้ารับอย่างนอบน้อม ขอรับ ท่านอาจารย์เอาอีโซระกล่าวต่อ เจ้าไม่ได้อยากเรียนวิชากระบี่เดียวเอาอีของข้ามาตลอดหรือ ดูให้ดีเขากวัดแกว่งดาบยาว สาธิตสุดยอดวิชากระบี่เดียวเอาอีให้โทฮอนดู พร้อมทั้งอธิบายเคล็ดวิชาและเคล็ดลับอย่างละเอียด กระบี่เดียวอาโออีถ้าไม่ออกมาก็แล้วไป แต่เมื่อออกแล้วต้องสังหาร อาโออิโซระกล่าวเสียงเข้ม สิ่งนี้ต้องอาศัยการสั่งสมของเวลาและการหล่อเลี้ยงด้วยเลือด ข้าถูกขนานนามว่าจอมสังหารร้อยลี้ ผู้ที่ตายใต้คมดาบของข้านับไม่ถ้วน หากอยากให้ดาบของเจ้าคมกล้าพอ เจ้าต้องใช้การสังหารเพื่อพิสูจน์มันคาวิถี จึงจะเข้าถึงแก่นแท้ของกระบี่ท่านี้ได้ โทฮอนหลับตาครุ่นคิด ในใจท่องซ้ำใช้การสังหาร เพื่อพิสูจน์มันคาวิถี จึงจะเข้าถึงแก่นแท้ได้ ครู่ต่อมาเขาก็ลืมตาขึ้น กล่าวอย่างหนักแน่นท่านอาจารย์ ศิษย์เข้าใจแล้วขอรับ เอาอิโซระพยักหน้าอย่างพอใจไม่เลว สมแล้วที่เป็นศิษย์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดของตระกูลเอาอีของข้า ไปเถอะใช้เลือดของชาวหัวเซียช่วยให้วิชากระบี่ของเจ้าบรรลุขั้นสุดยอด ด้วยพรสวรรค์ของเจ้า การจะเหนือกว่าข้าก็เป็นเพียงเรื่องของเวลา ในดวงตาของโทฮอนฉายแววอำมหิตท่านอาจารย์ การเดินทางไปหัวเซียครั้งนี้ศิษย์จะล้างอายให้จงได้ทำให้ยุทธภพหัวเซียมิอาจผงกหัวขึ้นต่อหน้าตระกูลเอาอีของพวกเราได้ตลอดกาลทว่าเอาอีโซระกลับส่ายหน้า ไม่ โทฮอนเจ้าต้องจำไว้ว่าหัวเซี่ยมีผู้เยี่ยมยุทธซ่อนเร้นอยู่มากมายนับไม่ถ้วน คนที่เจ้าจะท้าประลองคือคนรุ่นใหม่ ห้ามประมาทเป็นอันขาด หากเจอศัตรูที่แข็งแกร่ง ก็ควรยอมอ่อนข้อเมื่อจำเป็น ข้าในตอนนี้ก็ยังไม่มีความมั่นใจเต็มร้อย ว่าจะเอาชนะคนผู้นั้นในอดีตได้ เข้าใจหรือไม่ โทฮอนก้มหน้าขอรับท่านอาจารย์ศิษย์เข้าใจแล้ว ศิษย์ขอลา ท่านอาจารย์โปรดรักษาสุขภาพด้วยขอรับ เอาอีโซระโบกมือไปเถอะ เหนือทะเลตงไห่ ท่ามกลางหมู่เมฆ ชูหยวนยืนอยู่กลางอากาศ สัมผัสเทพกวาดมองผืนทะเลกว้างใหญ่เบื้องล่าง ค้นหาเกาะสีเจี้ยนที่ท่านอาจารย์กล่าวถึง ในที่สุด สัมผัสเทพของเขาก็จับกลิ่นอายที่คุ้นเคยได้ อยู่ข้างล่างนี่เอง ชูหยวนในใจลิงโลด ก็เหินร่างลงไป ทะลุผ่านค่ายกล เกาะที่สวยงามตระการตาก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา ท่านอาจารย์ช่างรู้จักหาสถานที่เสียจริง ชูหยวนอุทาน เขามาถึงถ้ำแห่งหนึ่ง เห็นท่านอาจารย์ตงฟางอวีกำลังนั่งอยู่ตรงนั้น ใบหน้าดูแก่ชรากว่าครั้งที่แล้วที่พบกัน ท่านอาจารย์ศิษย์มาแล้วขอรับ ชูหยวนกล่าวอย่างนอบน้อม ตงฟางอวีมองไปยังชูหยวน ชูหยวนข้ามิได้บอกเจ้าหรือว่าอย่าเข้าใกล้เกาะนี้ เขาพยักหน้าเล็กน้อย น้ำเสียงเจือความยินดีขั้นจินตั้นปลาย ไม่เลวไม่เลว ครั้งที่แล้วที่พบเจ้ายังอยู่แค่ขั้นจินตั้นต้นๆพรสวรรค์ในการบำเพ็ญเพียรของเจ้าเด็กนี่ช่างท้าทายสวรรค์เสียจริง ชูหยวนเดินไปอยู่หน้าตงฟางอวี ถามอย่างร้อนรนท่านอาจารย์ ทำไม ศิษย์รู้สึกว่าพลังชีวิตในกายท่านเหลือน้อยลงทุกที ตงฟางอวีไอออกมาสองสามครั้ง กล่าวช้าๆ ชูหยวน เจ้าต้องจำไว้ ตราบใดที่ยังไม่ผ่านด่านเคราะห์สวรรค์ พวกเราไม่ว่าจะมีพลังแข็งแกร่งเพียงใด ก็ล้วนเป็นเพียงกายเนื้อของปุถุชน ชีวิตย่อมมีวันสิ้นสุด แม้แต่ผู้บำเพ็ญเพียรขั้นผ่านด่านเคราะห์ก็มิอาจหลีกเลี่ยงได้ มีเพียงการขึ้นสู่แดนเซียนเท่านั้น พวกเราจึงจะมีอายุยืนยาวเท่าฟ้าดิน เป็นอมตะ เขาถอนหายใจอาจารย์มีชีวิตอยู่มานานเหลือเกินแล้ว ห้าพัน ปีหรือ หนึ่งหมื่น ปีจำไม่ได้แล้ว หากอาจารย์ไม่สามารถผ่านด่านเคราะห์สวรรค์ครั้งนี้ไปได้ เจ้าก็อย่าได้เสียใจไป เพราะอาจารย์มีชีวิตอยู่มานานพอแล้ว ครอบครัว ภรรยา ลูกๆพวกเขาจากข้าไปทีละคนบัดนี้แม้แต่ใบหน้าของพวกเขาก็ยังลืมเลือนไปแล้วดวงตาทั้งสองข้างของชูหยวนแดงก่ำกล่าวอย่างหนักแน่นท่านอาจารย์ท่านต้องผ่านด่านเคราะห์สวรรค์ไปได้แน่นอนและมีอายุยืนยาวเทียมฟ้าดินศิษย์ยังอยากเห็นรูปลักษณ์ของท่านเมื่อครั้งยังหนุ่มแน่นะขอรับต้องหล่อเหลามากแน่ๆใช่ไหมขอรับตงฟางอวียิ้มยิ้มฮ่าฮ่าฮ่าลืมไปแล้วลืมไปแล้วแต่คงจะยังด้อยกว่าเจ้าอยู่นิดหน่อยกระมังเขาลุกขึ้นยืนพาชูหยวนเดินไปยังห้องลับห้องหนึ่งโบกมือขวาคราหนึ่งทันทีที่ประตูห้องลับเปิดออกไอพลังวิญญาณที่เข้มข้นก็พุ่งปะทะใบหน้าตงฟางอวีถอดแหวนวงหนึ่งออกจากนิ้วแล้วยื่นให้ชูหยวนชูหยวนนี่คือแหวนมิติเดียวของอาจารย์พื้นที่ด้านในใหญ่พอที่จะบรรจุเรือบรรทุกเครื่องบินได้ทั้งลำมอบให้เจ้าแล้วยังมียาพวกนี้โอสถทิพย์และอาวุธวิเศษก็ล้วนเป็นของสะสมล้ำค่าของอาจารย์ของเหล่านี้มีประโยชน์ต่อเจ้าในตอนนี้มากรับไปเถอะชูหยวนมองแหวนในมือด้วยความประหลาดใจเล็กน้อยท่านอาจารย์แต่ท่านให้ข้าทั้งหมดแล้วแล้วท่านจะทำอย่างไรเล่าขอรับถึงแดนเซียนแล้วท่านก็ต้องการของเหล่านี้ไม่ใช่หรือขอรับตงฟางอวีหัวเราะลั่นฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าเด็กนี่ตอนนี้รู้จักเป็นห่วงอาจารย์แล้วสินะวางใจเถอะของเหล่านี้ในโลกเบื้องล่างถือเป็นของล้ำค่าแต่พอถึงแดนเซียนแล้วเกรงว่าจะหาได้ทั่วไปอาจารย์เตรียมการมานานขนาดนี้วางแผนไว้หมดแล้วอีกอย่างอาจารย์จะผ่านด่านเคราะห์สวรรค์ครั้งนี้ได้หรือไม่ก็ยังไม่รู้ชูหยวนรับแหวนมิติมาดวงตาทั้งสองข้างแดงก่ำท่านอาจารย์ขอบคุณท่านขอรับท่านต้องสำเร็จแน่นอนตงฟางอวีพยักหน้าอืมอาจารย์จะพยายามอย่างสุดกำลังเจ้าวางใจเถอะแหวนวงนี้เป็นพลังวิญญาณขั้นสูงสุดอาจารย์ลบรอยประทับของตนเองออกไปแล้วเจ้าสวมแล้วปล่อยพลังวิญญาณออกมาก็จะสามารถควบคุมพื้นที่ด้านในได้แล้วขอเพียงเป็นของที่สามารถใส่เข้าไปด้านในได้ก็สามารถเก็บเข้าไปได้ทั้งหมดชูหยวนสวมแหวนปล่อยพลังวิญญาณออกมาสายหนึ่งก็สามารถเชื่อมต่อกับแหวนได้จริงๆเขาใช้ความคิดเพียงเล็กน้อยก็สามารถนำสมบัติทั้งหมดในห้องลับเก็บเข้าไปในแหวนได้ของมากมายขนาดนี้กลับกินพื้นที่ในแหวนเพียงมุมเล็กๆเท่านั้นชูหยวนแอบดีใจในใจเขาตรวจสอบรายการสิ่งของภายในแหวนก็พบว่าของที่อยู่ด้านนอกในห้องลับนั้นล้วนเป็นของที่แย่ที่สุดของดีจริงๆล้วนอยู่ในแหวนมาโดยตลอดยาชำระไขกระดูกมีมากถึงห้าเม็ดชูหยวนในใจลิงโลดใบหน้าเผยรอยยิ้มออกมาตงฟางอวีมองดูท่าทางดีใจของชูหยวนใบหน้าก็เผยรอยยิ้มออกมาเช่นกันเด็กคนนี้ของเหล่านี้ในสายตาของอาจารย์ล้วนเป็นขยะยังจะดีใจขนาดนี้ชูหยวนรอจนเจ้าไปถึงแดนเซียนถึงจะรู้ว่าอะไรคือสมบัติที่แท้จริงฮิฮิท่านอาจารย์แดนเซียนยังห่างไกลจากข้ามากนักของที่ท่านทิ้งไว้ให้ข้านี้ตอนนี้คือสมบัติที่ดีที่สุดแล้วขอบคุณท่านขอรับท่านอาจารย์ฮ่าฮ่าเจ้าเด็กเหลือขอเรียกสักคล่องปากเชียวนะอาจารย์ชอบฟังจริงสิท่านอาจารย์ศิษย์พบสตรีผู้มีร่างเยือกแข็งคนหนึ่งท่านมีวิชาที่เหมาะสมกับนางหรือไม่ขอรับอื้อในที่สุดก็พบนางแล้วสินะตงฟางอวีกล่าวเบาๆท่านอาจารย์ท่านรู้เรื่องของนางมานานแล้วหรือขอรับชูหยวนค่อนข้างประหลาดใจสังเกตเห็นร่างเยือกแข็งเมื่อหลายปีก่อนแล้วพรสวรรค์ไม่ด้อยไปกว่าเจ้า เป็นหน่อเนื้อที่ดีน่าเสียดายที่เวลาของอาจารย์มีไม่มากแล้วมิฉะนั้นนางคงเป็นศิษย์น้องของเจ้าไปนานแล้วในเมื่อเจ้าเอ่ยถึงนางอาจารย์ก็จะมอบวาสนาให้นางสักหน่อยข้ามีวิชากระบี่ต้าเอียนหลิงเจียชุดหนึ่งแม้จะเทียบไม่ได้กับเคล็ดวิชาเสวียนเทียนของเจ้าแต่ก็เพียงพอสำหรับนางแล้วถึงแดนเซียนแล้วค่อยหาวิชาที่ดีกว่านี้ให้นางเถอะพูดจบตงฟางอวีก็ใช้นิ้วทั้งสองชี้ไปเคล็ดวิชาก็ถ่ายทอดเข้าสู่สมองของชูหยวนในทันทีขอบคุณท่านอาจารย์ขอรับจริงสิเคล็ดวิชาเสวียนเทียนนี้อยู่ในระดับใดกันแน่ขอรับเหตุใดท่านจึงห้ามศิษย์เปิดเผยฮ่าฮ่าเจ้าคิดว่าอาจารย์จะหาใครก็ได้มาฝึกฝนเคล็ดวิชาเสวียนเทียนหรือเคล็ดวิชาเสวียนเทียนนี้เมื่อหลายพันปีก่อนข้าบังเอิญได้มาจากสนามรบโบราณเงื่อนไขคือต้องมีกายากระบี่มันคาสูงสุดอาจารย์ศึกษามาหลายพันปีก็ยังมิอาจเข้าถึงได้กลับเป็นเจ้าที่ใช้เวลาเพียงไม่กี่ปีก็เชี่ยวชาญแล้วจำไว้เคล็ดวิชานี้แม้ในแดนเซียนก็ถือเป็นระดับสูงสุดแดนเซียนนั้นอันตรายการฆ่าคนชิงสมบัติเป็นเรื่องปกติห้ามประมาทเป็นอันขาดส่วนความลับอื่นๆของเคล็ดวิชาเสวียนเทียนคงต้องให้เจ้าค้นคว้าด้วยตนเองแล้วชูหยวนในใจสั่นสะท้านไม่คิดว่าเคล็ดวิชานี้จะลึกลับถึงเพียงนี้ทันใดนั้นสีหน้าของตงฟางอวีก็เปลี่ยนไปพลันปรากฏตัวอยู่นอกถ้ำเงยหน้ามองท้องฟ้ามาแล้วด่านเคราะห์สวรรค์คือวันพรุ่งนี้พูดจบร่างของเขาก็ปลดปล่อยพลังอันน่าสะพรึงกลัวราวกับจะทำลายล้างฟ้าดินออกมาชูหยวนพลันรู้สึกไร้เรี่ยวแรงท่านอาจารย์นี่คือพลังที่แท้จริงของท่านหรือขอรับตงฟางอวีเก็บพลังกลับคืนกล่าวเบาๆชูหยวนเจ้าสามารถออกจากเกาะได้แล้วพรุ่งนี้ไม่ว่าจะอย่างไรก็อย่าให้ใครเข้าใกล้เมื่ออสนีบาตสวรรค์สายแรกฟาดลงมาค่ายกลจะหายไปเกาะสี่เจี้ยนจะปรากฏตัวท่านอาจารย์ศิษย์อยากอยู่ช่วยท่านขอรับชูหยวนร้อนใจกล่าวด่านเคราะห์สวรรค์ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าจะทนรับไหวหากต้านทานอสนีบาตสวรรค์เก้าสายได้อาจารย์ก็จะมีอายุยืนยาวเทียมฟ้าดินหากต้านทานไม่ได้ก็จักดับสูญวางใจอาจารย์รอคอยวันนี้มานานเหลือเกินแล้วไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรเจ้าก็ควรจะดีใจแทนอาจารย์พูดจบตงฟางอวีก็โบกมือขวาชูหยวนก็ถูกส่งตัวออกไปไกลร้อยลี้ในทันทีชูหยวนกำหมัดแน่นในใจภาวนาท่านอาจารย์ต้องสำเร็จแน่นอนเขาค่อยๆเข้าใกล้เกาะสีเจียนยืนรอคอยวันพรุ่งนี้อยู่กลางอากาศชูหยวนรู้ดีว่าการปรากฏตัวของเกาะสีเจียนจะต้องนำมาซึ่งการแย่งชิงเขาต้องปกป้องท่านอาจารย์ขณะผ่านด่านเคราะห์ผู้ใดกล้ารบกวนสังหารไม่เลี้ยงในขณะเดียวกันโทฮอนก็ได้สืบหาตัวตนของชูหยวนแล้วบินตรงไปยังเมืองเทียนไห่เพื่อเตรียมสังหารเขาโทฮอนเปลี่ยนเป็นชุดนินจาแฝงตัวเข้าไปซุ่มรออยู่นอกวิลล่าของชูหยวนอย่างรวดเร็วทว่าจนถึงกลางคืนชูหยวนก็ยังไม่ปรากฏตัวโทฮอนเริ่มหมดความอดทนจึงสั่งให้ลูกน้องใช้เส้นสายตามหาชูหยวนแต่ก็ไร้วี่แววคนไปไหนแล้วโทฮอนขมวดคิ้วช่างมันเถอะถามพวกมันก็รู้แล้วเขาแวบเข้าสู่วิลล่าแอบซ่อนตัวสังเกตการอยู่ในที่มืดจิตวิญญาณบูชิโดของโทฮอนบอกเขาว่าการใช้ผู้อ่อนแอมาข่มขู่ศัตรูเป็นเรื่องน่าละอายเขาต้องการเอาชนะชูหยวนอย่างเปิดเผยเพื่อล้างแค้นให้ตระกูลเอาอีกในวิลล่าเย่รั่วเวยเฟยเสวียชูซินเหยียนและถังเซี่ยวเซี่ยวรวมตัวกันอยู่เย่รั่วเวยและเฟยเสวียต่างก็ไม่ทันสังเกตเห็นการมีอยู่ของโทฮอนโทฮอนก็ไม่ทันสังเกตว่าพวกนางเป็นยอดฝีมือระดับเซียนเทียนเช่นกันพี่รั่วเวยคะตอนที่พี่ชายของหนูไปเขาได้บอกไหมคะว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ครั้งนี้เขาไปคนเดียวหนูเป็นห่วงว่าเขาจะมีอันตรายชูซินเหยียนถามอย่างกังวลเย่รั่วเวยปลอบโยนวางใจเถอะพี่ชายของเจ้าเก่งขนาดนั้น ไม่เป็นอะไรหรอกพวกเราแค่รอเขาอย่างสงบเสงี่ยมอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้เขาก็พอแล้วอื้มหนูเข้าใจแล้วค่ะชูซินเหยียนพยักหน้าแล้วดึงถังเซี่ยวเซี่ยวขึ้นไปชั้นบนถังเซี่ยวเซี่ยวในใจค่อนข้างไม่พอใจแต่ก็ต้องยอมรับว่าเย่รั่วเวยคู่ควรกับชูหยวนจริงๆชั้นล่างเหลือเพียงเย่รั่วเวยและเฟยเสวียเฟยเสวียในใจไม่ยอมตนเองทะลวงถึงระดับเซียนเทียนได้ก็เพราะชูหยวนช่วยแต่เย่รั่วเวยอายุน้อยๆก็เป็นระดับเซียนเทียนแล้วนางอดไม่ได้ที่จะปลดปล่อยพลังปราณเซียนเทียนออกมาสายหนึ่งโทฮอนที่ซ่อนตัวอยู่ในที่มืดสัมผัสได้ถึงพลังปราณสายนี้ในใจตกใจเล็กน้อยระดับเซียนเทียนหัวเซี่ยช่างมีเสือซ่อนมังกรจริงๆแต่เขาก็ไม่ได้เห็นเฟยเสวียอยู่ในสายตาคิดว่าการจะสังหารนางง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือเย่รั่วเวยก็สัมผัสได้ถึงจิตสังหารของเฟยเสวียเช่นกันจึงยิ้มถามพี่เฟยเสวียท่านอยากจะสู้กับข้าสักตั้งหรือใช่แล้วข้าอยากรู้ว่าเจ้าทะลวงถึงระดับเซียนเทียนได้อย่างไรเฟยเสวียพูดอย่างตรงไปตรงมาเย่รั่วเวยยิ้มบางๆข้าทะลวงถึงเมื่อหลายปีก่อนแล้วแต่ไม่ค่อยได้ลงมือในเมื่อท่านอยากจะประลองพวกเราก็ไปที่ภูเขาด้านหลังเถอะทั้งสองคนเหาะไปยังยอดเขาด้านหลังอย่างรวดเร็วเฟยเสวียชักกระบี่อ่อนออกมาพลังกดดันแผ่ซ่านอาวุธของเจ้าล่ะเย่รั่วเวยหักกิ่งไม้กิ่งหนึ่งยิ้มกล่าวใช้แค่นี้ก็พอแล้วเฟยเสวียเห็นดังนั้นก็เปลี่ยนเป็นกิ่งไม้เช่นกันเพื่อไม่ให้ถูกกล่าวหาว่ารังแกนางทั้งสองคนตั้งท่าเตรียมพร้อมเย่รั่วเวยปลดปล่อยพลังกดดันระดับเซียนเทียนขั้นหนึ่งออกมาเฟยเสวียไม่ยอมน้อยหน้าใช้เพลงกระบี่เฟยเสวียพลังปราณกลายเป็นดาบน้ำแข็งโจมตีไปยังเย่รั่วเวยส่วนเย่รั่วเวยก็ใช้เพลงกระบี่ห้าธาตุร่างกายกลายเป็นเงาห้าสายแยกแยะจริงเท็จได้ยากเฟยเสวียรับมือได้ยากในชั่วขณะเพียงหนึ่งนาทีสั้นๆก็ถูกกิ่งไม้ของเย่รั่วเวยจ่อคอแล้วเจ้ามันประหลาดเกินไปแล้วเฟยเสวียโมโหจนโยนกิ่งไม้ทิ้งเย่รั่วเวยยิ้มกล่าวพี่เฟยเสวียอย่าโกรธเลยระดับของข้าสูงกว่าท่านชนะได้ก็แค่โชคช่วยเท่านั้นขอเพียงท่านศึกษาให้มากก็จะสามารถหาจุดอ่อนของข้าได้ในไม่ช้าเฟยเสวียก็ยิ้มเช่นกันน้องรั่วเวยเจ้าก็ไม่ได้น่ารังเกียจขนาดนั้นนี่นาสอนเพลงกระบี่นั้นให้ข้าได้ไหมแน่นอนสิสอนให้เจ้าได้ทุกเมื่อเย่รั่วเวยตอบตกลงอย่างง่ายดายทั้งสองคนพูดคุยหัวเราะกันพลางเดินลงจากเขากลายเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันไปแล้วโทฮอนที่ซ่อนตัวอยู่ในที่มืดแค่นเสียงเย็นชาอย่างไม่แยแสเพลงกระบี่ที่มีจุดอ่อนชัดเจนขนาดนั้นยังมองไม่ออกเขาตัดสินใจท้าประลองกับยุทธภพหัวเซี่ยก่อนเพื่อบีบให้ชูหยวนปรากฏตัวร่างของโทฮอนหายลับไปในความมืดอย่างรวดเร็วฟ้าเริ่มสางชูหยวนเสร็จสิ้นการฝึกฝนในใจเต็มไปด้วยความตื่นเต้นวันนี้สำคัญอย่างยิ่งทั้งต่อท่านอาจารย์และตัวเขาท่านอาจารย์สู้ๆนะขอรับชูหยวนมองไปยังทิศทางของภูเขาสี่เจี้ยนในใจภาวนาตรงฟางอวีในภูเขาสี่เจี้ยนในมือถือกระบี่สีทองแดงพลังกระบี่อันแข็งแกร่งระเบิดออกมามาแล้วเขาเหินร่างขึ้นไปเตรียมพร้อมรับด่านเคราะห์สวรรค์ตรงฟางอวีชี้กระบี่ขึ้นฟ้าคำรามลั่นมาเถอะให้อสนีบาตแห่งมันคาสวรรค์นี้ช่วยข้าควบคุมกฎแห่งฟ้าดินบรรลุร่างเซียนเหยียบย่างสู่แดนเซียนท้องฟ้าพลันมืดครึ้มไปด้วยเมฆดำทะมึนเมฆอสนีบาตม้วนตัวฟ้าแลบฟ้าร้องชูหยวนที่อยู่ไกลออกไปสัมผัสได้ถึงพลังงานอันน่าสะพรึงกลัวในเมฆอสนีบาตในใจตกตะลึงอย่างยิ่งตงฟางอวียืนถือกระบี่แววตาแน่วแน่เขาบำเพ็ญเพียรมานับหมื่นปีผ่านเคราะห์ภัยนับไม่ถ้วนปลงตกกับความเป็นความตายไปนานแล้วเมฆอสนีบาตยิ่งรวมตัวกันมากขึ้นก่อตัวเป็นวังวนขนาดใหญ่ราวกับจะกลืนกินฟ้าดินในเมืองชายทะเล ผู้คนมองดูภาพนี้ด้วยความหวาดกลัวต่างหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายรูปเยียนจิงเย่ฉางเฟิงจ้องมองหน้าจอสีหน้าเคร่งขรึมเร็วเข้าสั่งให้กองกำลังถอนตัวออกจากแนวชายฝั่งห้ามผู้ใดเข้าใกล้ชายทะเลเป็นอันขาดผู้อาวุโสคนอื่นๆก็มีสีหน้าตกตะลึงเช่นกันนี่มันเรื่องอะไรกันแน่เย่ฉางเฟิงกัดฟันสั่งการทันทีเตรียมเครื่องบินส่วนตัวพวกเราจะไปเมืองเทียนไห่ในขณะเดียวกันอิทธิพลต่างๆก็ให้ความสนใจเหตุการณ์ที่ทะเลตงไห่ในใจตกตะลึงอย่างยิ่งตงฟางอวีอยู่ใจกลางเมฆอสนีบาตเมฆอสนีบาตยังคงสั่งสมพลังงานโครมอสนีบาตสวรรค์สายแรกฟาดลงมาตงฟางอวีใช้ร่างกายรับโดยตรงสายฟ้าฟาดใส่ร่างของเขาอย่างบ้าคลั่งแต่เขากลับไม่ขยับเขยื้อนเลยแม้แต่น้อยชูหยวนมองดูจากระยะไกลในใจอุทานท่านอาจารย์สามารถรับอสนีบาตสวรรค์ได้โดยตรงแข็งแกร่งเกินไปแล้วอสนีบาตสวรรค์สายที่สองกำลังสั่งสมพลังตงฟางอวีพักผ่อนเล็กน้อยเขารู้ดีว่าอสนีบาตสวรรค์แต่ละสายจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆการทดสอบที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นในวิลล่าของชูหยวนชูซินเหยียนและคนอื่นๆจ้องมองเหตุการณ์ที่ทะเลตงไห่ในใจรู้สึกไม่สงบพี่รั่วเวยคะนี่มันเรื่องอะไรกันแน่พี่ชายของหนูเขาจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะชูซินเหยียนถามอย่างร้อนรนเย่รั่วเวยปลอบโยนวางใจเถอะพี่ชายของเจ้าจะไม่เป็นอะไรพวกเราต้องเชื่อมั่นในตัวเขาเย่รั่วเวยเดินออกจากวิลล่ามองไปยังทิศทางของทะเลตงไห่คิดในใจชูหยวนนี่คือเส้นทางที่ท่านเลือกเดินหรือฟ้าดินเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ต้องใช้พลังมหาศาลเพียงใดกันภายในตงฟางแคปิตอลไปเวยและคนอื่นๆก็อยู่ไม่สุขเช่นกันพร้อมกับการหายไปของค่ายกลเกาะสีเจียนเกาะก็ปรากฏตัวขึ้นประเทศต่างๆพากันส่งเรือรบเข้าใกล้ในกองบัญชาการของประเทศอาซานทุกคนจ้องมองหน้าจอตกตะลึงอย่างยิ่งท่านผู้อาวุโสเย่พวกเราจะไม่ส่งคนไปดูจริงๆหรือขอรับมีคนถามอย่างร้อนรนเย่ฉางเฟิงยืนอยู่บนระเบียงมองไปยังทิศทางของทะเลตงไห่ด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเขาสูดหายใจเข้าลึกสั่งการอย่างเด็ดขาดรอดูสถานการณ์ก่อนอย่าเพิ่งเคลื่อนไหวข้ามีลางสังหรณ์ว่าคนพวกนั้นเกรงว่าจะไปแล้วไม่ได้กลับผู้อาวุโสคนอื่นๆตกใจท่านผู้อาวุโสเย่พวกเขาส่งเรือรบที่ทันสมัยที่สุดไปนะขอรับจะเป็นไปได้อย่างไรที่จะไปแล้วไม่ได้กลับเย่ฉางเฟิงส่ายหน้าถอนหายใจเจ้าสองเจ้ายังคงใจร้อนเช่นนี้ยืนอยู่ที่นี่ข้ายังสัมผัสได้ถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวในเมฆดำนั้นศัตรูสวรรค์ปรากฏเทคโนโลยีของมนุษย์จะต้านทานได้อย่างไรเขาหยุดเล็กน้อยแล้วกล่าวต่อพวกเรารอก่อนเถอะหากพวกเขาไม่เกิดอุบัติเหตุพวกเราค่อยเคลื่อนไหวก็ยังไม่สายในขณะเดียวกันเหนือเกาะสีเจี้ยนเมฆอสนีบาตยิ่งทวีความรุนแรงตงฟางอวียืนอยู่ใจกลางเมฆอสนีบาตแววตาแน่วแน่โครมอสนีบาตสวรรค์สายที่สองฟาดลงมาตงฟางอวีกางแขนออกรับไว้เต็มๆเขาหัวเราะอย่างบ้าคลั่งมาเถอะแค่อสนีบาตสวรรค์กระจอกกระจอกจะขวางข้าได้อย่างไรอสนีบาตสวรรค์สายที่สามตามมาติดๆรุนแรงกว่าสองสายแรกตงฟางอวีกัดฟันรับไว้เต็มๆเลือดซึมออกมาจากมุมปากเขาเช็ดเลือดออกแค่นเสียงเย็นชาหลายพันปีแล้วที่ไม่ได้หลั่งเลือดเกือบลืมไปแล้วว่าเลือดสีอะไรอสนีบาตสวรรค์สายที่สี่ฟาดลงมาตงฟางอวีในที่สุดก็ปลดปล่อยพลังวิญญาณออกมาสร้างเป็นเกราะป้องกันโปร่งใส เขารู้ดีว่าการทดสอบที่แท้จริงยังอยู่ข้างหลังหลังจากอสนีบาตสวรรค์สายที่เจ็ดผ่านไปเสื้อผ้าของตงฟางอวีขาดวิ่นแต่แววตายังคงแน่วแน่เขาเงยหน้าคำรามลั่นข้าตงฟางอวีบำเพ็ญเพียรมานับหมื่นปีจิตมุ่งมั่นไม่หวั่นไหวแม้สามหมื่นลี้ขุนเขาหนึ่งหมื่นปีเผิงไหลก็มิอาจทำลายชีวิตนี้ได้โครมอสนีบาตสวรรค์สายที่แปดพุ่งโจมตีวิญญาณโดยตรงตงฟางอวีนั่งขัดสมาธิหลับตารวบรวมสมาธิเตรียมพร้อมรับการทดสอบสุดท้ายชูหยวนที่อยู่ไกลออกไปถือกระบี่ชื่อเสี่ยวแววตาเย็นชาเขาสัมผัสได้ว่ามีเรือรบกว่าสิบลำกำลังเข้าใกล้เมฆอสนีบาตแค่นเสียงเย็นชาในเมื่อพวกเจ้าอยากตายก็อย่าหาว่าข้าไม่ปราณีร่างของชูหยวนแวบหนึ่งก็ปรากฏตัวอยู่นอกเมฆอสนีบาตดาวเทียมของประเทศต่างๆจับภาพเขาได้ทันทีในกองบัญชาการของประเทศเหมยอ้าวจอมพลแจ็คจ้องมองหน้าจอแค่นเสียงเย็นชาไม่ว่ามันจะเป็นคนหรือผีภายใต้ขีปนาวุธของประเทศเหมยอ้าวข้าก็ต้องกลายเป็นเถ้าถ่านกองบัญชาการหัวเซี่ยเมืองเทียนไห่เย่ฉางเฟิงจ้องมองหน้าจอในใจสั่นสะท้านเขารีบถามมู่ฉางหมิงเจ้าดูสิว่าเงาร่างนี้ใช่ชูหยวนหรือไม่หลังจากมู่ฉางหมิงพิจารณาอย่างละเอียดแล้วก็พยักหน้าท่านผู้อาวุโสเย่หากเป็นคนจริงๆก็ต้องเป็นชูหยวนแน่นอนเกาะแห่งนี้มีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นของเขาเย่ฉางเฟิงพลันเข้าใจยิ้มกล่าวใช่แล้วเกาะนี้ถูกคนหัวเซี่ยของพวกเรายึดครองมานานแล้วไม่ใช่เกาะที่ไม่มีเจ้าของในดวงตาของเขาฉายแววเด็ดเดี่ยวออกคำสั่งไปเกาะนี้เป็นของหัวเซี่ยห้ามผู้ใดแตะต้องชูหยวนยืนอยู่กลางเมฆอสนีบาตมองลงมายังทะเลตงไห่ด้วยแววตาเย็นชาทันใดนั้นเขาก็สัมผัสได้ว่าเรือดำน้ำลำหนึ่งใต้ทะเลกำลังพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วก็โกรธจนเลือดขึ้นหน้าทันทีกระบี่ชื่อเซียวในมือของเขาก็หลุดออกจากมือกลายเป็นลำแสงสีทองพุ่งตรงไปยังใต้ทะเลภายในเรือดำน้ำของประเทศเหมยอ้าวทหารเรดาร์ร้องตะโกนอย่างหวาดกลัวศัตรูโจมตีศัตรูโจมตีทว่ายังไม่ทันที่พวกเขาจะทันได้ตอบโต้กระบี่ชื่อเซียวก็ทะลวงผ่านเรือดำน้ำโครมเรือดำน้ำระเบิดในทันทีเหนือผิวน้ำเกิดกลุ่มควันรูปเห็ดขนาดใหญ่แรงระเบิดเกือบจะซัดเรือรบที่อยู่ไกลออกไปจนพลิกคว่ำในกองบัญชาการของประเทศเหมยอ้าวสีหน้าของจอมพลซีดเผือดเกิดอะไรขึ้นไหหลงหมายเลขหนึ่งจะถูกจมได้อย่างไรทหารรายงานด้วยเสียงสั่นเครือท่านจอมพลภาพสุดท้ายที่ไหหลงหมายเลขหนึ่งส่งมาคือลำแสงสายหนึ่งแล้วก็หายไปจอมพลคำรามลั่นสั่งให้เรือรบทุกลำยิงขีปนาวุธทันทีต่อให้มีเทพเจ้าข้าก็จะยิงมันลงมาให้ได้กองบัญชาการหัวเซี่ยเมืองเทียนไห่เย่ฉางเฟิงถอนหายใจอย่างโล่งอกโชคดีที่ตนเองเชื่อคำแนะนำของชูหยวนเขาสั่งให้จับตาดูกองทัพเรือทั้งหมดต่อไปห้ามเคลื่อนไหวโดยพลการในขณะเดียวกันเรือรบของประเทศใหม่อ้าวก็เริ่มยิงขีปนาวุธอย่างบ้าคลั่งชูหยวนแค่นเสียงเย็นชาถือกระบี่ชื่อเซียวเหาะเหินไปมากลางอากาศทำลายขีปนาวุธทุกลูกจนหมดสิ้นวินาทีต่อมาเขาก็ใช้สองมือถือกระบี่ลำแสงกระบี่สีทองพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าส่องสว่างไปทั่วทั้งท้องฟ้าโครมลำแสงกระบี่ฟาดลงมาผิวน้ำทะเลถูกผ่าออกเกิดเป็นห้วงลึกประเทศเหมยอ้าวประเทศซากุระเรือรบและเรือดำน้ำของประเทศอาซานต่างก็ระเบิดคลื่นยักย้ายซัดเข้ามาในกองบัญชาการของประเทศซากุระสีหน้าของจอมพลซีดขาวเรือรบของพวกเราล่ะเรือดำน้ำล่ะทหารร้องตะโกนอย่างสับสนท่านจอมพลคลื่นยักย้ายมาแล้วรีบหนีเร็วเมืองชายทะเลถูกคลื่นยักษ์กลืนกินในทันทีเอาอิโซระยืนอยู่บนโขดหิน มองดูคลื่นยักย้ายโหมกระหน่ำพลางเผยรอยยิ้มบางๆเอาอิโซระจะรับคลื่นยักย้ายนี้เต็มๆเหนือเกาะสี่เจี้ยนตงฟางอวีขมวดคิ้วแน่นเหงื่อเย็นไหลอาบหน้าผากแต่จิตมุ่งมั่นของเขายังคงแน่วแน่พลังวิญญาณในร่างกายค่อยๆเปลี่ยนเป็นพลังเซียนทันใดนั้นร่างของเขาก็ส่องแสงสีทองออกมาพลังกดดันแข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่าเมฆอสนีบาตราวกับถูกยั่วยุเริ่มสั่งสมพลังงานอย่างบ้าคลั่งตงฟางอวีถือกระบี่พุ่งเข้าหาเมฆอสนีบาตในเมฆอสนีบาตปรากฏเงาของมังกรสีทองแปดตัวอย่างเลือนรางเขาแค่นเสียงเย็นชาอสนีบาตสวรรค์แปดทิศช่างเห็นค่าค่าเสียจริงโครมอสนีบาตสวรรค์สายที่ก้าวกลายเป็นเงาของมังกรแปดตัวโจมตีมาจากทุกทิศทุกทางตงฟางอวีไม่ถอยกลับรุกคืบใช้สองมือถือกระบี่ปะทะกับอสนีบาตสวรรค์โดยตรงในเมฆอสนีบาตเกิดฟ้าแลบฟ้าร้องแสงกระบี่และเงาของมังกรสอดประสานกันท้องฟ้าทั้งผืนราวกับจะฉีกขาดไม่กี่นาทีต่อมาเมฆอสนีบาตค่อยๆสลายไปท้องฟ้ากลับสู่ความสงบชูยวนรีบเหาะไปยังเกาะสีเจี้ยนในใจร้อนรนอย่างยิ่งเขาร้องตะโกนเสียงดังท่านอาจารย์ท่านอาจารย์